อากาศข้างนอกนะครับ ครับ เอาละครับ อันนี้ ผมกับคุณตาจะมาปลูกดอกไม้กันนะครับ ลงในกระถางนะครับ นี่เป็นดอก Caladium นะครับ ซึ่งว่าเป็นดอกไม้ที่สวยมากนะครับ บานได้ตลอดจนถึงหน้าหนาวนะฮะ หน้าหนาวบางครั้งก็ไม่ตายนะฮะ แต่ถ้าหนาวจัดจัดหิมะตกใส่นี่ก็จะตายอยู่นี่ครับ ซึ่งใบก็จะสวยมากนะครับ ใบแบบจะมีรูปลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ใบของเขานะฮะ จะเป็นดอกสีชมพู สีขาว สีแดงนะฮะ วันนี้เราจะมาลงกระถางกันนะครับ มาปลูกกันนะครับ ชื่อดอก Caladium นะฮะ ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ประมาณสักเก็บยี่สิบ ยี่สิบกระถางนะฮะ ประมาณนะฮะ กระถางนะแค่นี้ กระถางหนึ่งก็ตกประมาณ Hoeveel kost een een stuk
Vier stuk voor zes euro.
อ๋อหกกระถางต่อหกยูโรนะฮะ นี่ครับคือเราก็จะมาใส่กระถางแบบนี้นะครับ นี่ครับ สวัสดีครับคุณยันแฮแรม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คุณตาเขาก็จะมาปลูกดอกไม้นะครับ คือเราช่วยกันปลูกนะฮะ คือจะเอาดินจากกระถางเก่านะฮะ กระถางนี้คือว่าสำหรับคนที่มีบังโกลหรือว่าอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่แฟลตนี่ฮะ ที่มันราวตรงบังโกลนะเราสามารถเอาไปแขวนได้นะฮะ เดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวจะจะเอาจะถ่ายให้ดูนะฮะ คือเอาดินดินเก่ามันมีอยู่แล้วฮะ แต่ว่าจะเอาดินเก่านี้ไว้ข้างล่าง เดี๋ยวจะเอาดินใหม่เนี่ยฮะ ดินใหม่ที่เราซื้อมาเนี่ยจะเอาไว้ข้างบน อันนี้ก็จะทำเป็นขั้นตอนไปนะครับ ว่าดอกไม้นี่ปลูกทีหนึ่งคุ้มเลยนะฮะ เพราะว่ามันออกดอกทั้งปีแล้วมันจะออกพุ่มด้วยนะครับ อันเนี้ยเป็นพุ่มใหญ่เลย
Wanneer
เนี่ยครับ ก็จะบีบเอากระถางข้างล่างมันออกนะครับ นี่ฮะ แล้วก็จะทำเป็นหลุมเอาไว้
Ja.
นี่ป่าป่าผมนะครับ ดอกไม้นี่ก็จะปลูกทุกปีนะฮะ แต่ว่าก็จะพอถึงหน้าหนาวหนาวจะจัดก็มันก็จะตายนะ เพราะว่าเราแขวนไว้ข้างนอกนะฮะ แต่ก็ซื้อทุกปี เปลี่ยนทุกปีนะครับ มันจะมีทั้งสีชมพู สีขาว สีแดง นี่ครับ Fill in three of three
Twee.
three กระถางนี้จะใส่สองสองต้นนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาดินใหม่ใส่ใช่ไหม
Schaar hebben.
Ja, ik pak voor jou.
Ja.
เดี๋ยวจะเอาดินใหม่เนี่ยใส่ไว้ข้างบน
Kijk hier. Dat.
จะไม่
Ja, ik moet overal dus het helemaal omdraaien.
อ่ะ
Nee, ik, sorry, ik kom er niet meer omdraaien zo.
ก็จะเอาดินใส่ให้เต็มเลยนะครับ ก็เอามือกดๆลงหน่อยนะฮะ
Ja.
Zo, nou moet deze kant uit. Juist.
ดอกไม้ชนิดนี้นะครับของ มันจะออกดอกดกมากเลยครับออกออกพุ่มด้วยฮะ เดี๋ยวก็กระถางก็จะไม่เห็นนะฮะถ้าเกิดอีกรออีกสักสองสามอาทิตย์ มันก็จะคุมไว้หมดเลยนะฮะ
Als je dat hier een beetje vast dan kan ik dat daarvoor, daarvoor nog iets zetten.
อือฮึ นี่ครับทุกคนเอาดินเข้าใส่ไปครึ่งนะฮะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็เอา เอ่อคาราเดียมเข้าใส่นะฮะสามต้น ทำไปประมาณ สามสี่ห้ากระถางแล้วนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะฮะ เอาดินเข้าใส่ครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาคาราเดียมเข้าใส่เข้าไปนะฮะ เสร็จเรียบร้อยก็เอาดินเข้าใส่ไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ ชอบคาราเดียมอะฮะเพราะชอบใบมันด้วยครับใบมันเป็นเอกลักษณ์มีสีสันสวย ดอกก็ออกเยอะนะครับเยอะมากดกมาก แล้วช่อที่มันกำลังขึ้นนี่ฮะเต็มไปหมดนะฮะ อย่างเช่นนี่ครับเห็นไหมครับ เต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับ คุณตาก็ทำเสร็จไปหนึ่งอีกหนึ่งกระถางแล้วครับ เดี๋ยว
Eerst die zak nog eventjes.
เดี๋ยวจะใส่ใหม่เอานี่ไปละ
Is dit? Is goed.
เดี๋ยวจะดินเขาใส่ตามนะฮะ เหมาะมากครับสำหรับบางโกนนะครับสำหรับ คนที่มีอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่แฟลตแล้วก็มีราวตรง
Eerst, eerst die andere pakken.
ตรงหน้าอพาร์ตเมนต์นะฮะตรงหน้าหน้าห้องอะไรเงี้ย แล้วก็ไปหากระถางในลักษณะแบบนี้นะครับ ที่มันมี มีหลุมตรงกลางเนี่ยนะฮะคือเราเอานี้เขาเสียบลงไปนะฮะเดี๋ยวจะลองสาธิต เดี๋ยวจะไปให้ดูนะฮะข้างนอกว่าเราจะเสียบลงไปยังไงนะฮะ ทีนี้เราก็ให้น้ำให้ น้ำไปสองสามวันสามวันใหม่ๆสองสามวันก็ให้ทีนะฮะใส่ทีละนิด พอมันติดเข้าที่เข้าทางแล้วก็อาทิตย์หนึ่งให้ครั้งหนึ่งนะฮะมันก็จะออกดอกเต็มเลยนะครับ ถ้าช่วงหน้าร้อนที่นี่นะครับที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นี่เขาก็จะเริ่มปลูกต้นไม้ดอกไม้กันนะครับ ไว้ในบ้านหรือว่านอกบ้านตรงหน้า หน้าบ้านตรงบังโกนอะไรเนี่ยฮะ
Even
สวยมากครับทุกคน ไม่ทราบบ้านเราเขาเรียกดอกอะไรนะฮะ ที่นี่เขาเรียกดอกคาลาเดียมนะฮะ ใบมันสวยนะครับทุกคน มันมีสีแล้วก็เป็นรูปแบบเฉพาะตัว ลึกแล้ว
Nee, dit lukt niet zo.
บิกดิกดิกัน
Ah, daar komt hij.
กระถางเล็กก็เราจะใส่ประมาณสามต้นนะฮะ แต่อีกหน่อยเดี๋ยวมันก็ออกกิ่งเต็มเลยเต็มหมดเลยนะฮะ เอาละครับทุกคน ประมาณสิบกว่ากระถางนะฮะ นี่ครับออคิเดของผมก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ ผ่านมาเป็นหกเจ็ดเดือนแล้วนะครับ สวยเหมือนเดิมออกดอก ดอกนี่บานนานมากเลยครับ มีทั้งสีเหลืองนะครับของแฟนแฟนด้านะฮะ สีเหลืองสีม่วง นะครับ สีม่วงนี่ก็สวยนะครับ มีมีหลายคนเขาชอบนะครับ สีม่วง สีม่วงสีอกหัก สีไม่ไหม้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แล้วก็จะมีสีกำมะหยี่ สีนี้สวยมาก สวยมีลวดลาย เนี่ยข้างบนก็สวยนะครับ เป็นพุ่มสวยดอกสวยดอกใหญ่ครับ เนี่ยทุกคน เพราะว่ากิ่งเนี่ยมันจะมันเป็นกล้วยไม้ที่ว่าแก่จัดแล้วนะครับ ช่วงเนี้ย ที่มันออกออกดอกไปแล้วก็เราก็ตัด ตัดตัดดอกก้านดอกทิ้งนะ แต่ว่าใบมันยังหุ้มอยู่ ทีนี้มันเป็นเชื้อรานะครับ ทุกคน ถ้ากะว่าดอกข้างบนนี้มันบาน โรยแล้ว ผมก็ว่าจะตัดตัวนี้ออก ทิ้ง รอให้หน่อใหม่มันออกมาเนี่ยฮะ มันออกมาแล้วฮะ เราก็จะทำการแยก กิ่งนี้ก็แยกได้นะครับ เพราะเขามีรากของเขาหมดแล้วนะฮะ แพนด้าสีสีม่วงนี่ก็เหมือนกัน มีหลายกิ่งเราสามารถแยกได้นะครับ แยกออกมาใส่กระถางหรือว่าทำการห้อยใหม่นะครับ มันก็จะออก มาอีกเยอะนะครับ อันนี้ก็สีเหลืองนี่ก็สวยกำลังออกใหม่นี่ก็มีนะฮะดอก จริงๆแล้วดอกมันจะออกทุกทุกทุกใบเลยนะฮะ ออกออกแยกออกมานะฮะ เพราะว่าสีขาวนี่ดูว่าดอกมันออกแน่นมาก เพราะว่าที่เราตัดทิ้งไปนะฮะ จะเห็นแบบว่าเป็นรอยก้านมันนะฮะ ออกใบต่อใบเลยนะฮะ สวยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาปลูก ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมปลูกเสร็จเรียบร้อยพอดีฝนตกมาเลย ไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกะมาดูนะครับ คือว่าจะปลูกในลักษณะนี้ห้อยไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นสะระแหน่ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ฝักไห่ฝักแฟว ภาคอีสานเขาเรียกฝักแฟวเนาะ สะระแหน่นะครับ นี่คาราเดียมนะครับ นี่คาราเดียมผมนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนมาฝั่งนี้นะฮะ นี่ก็จะปลูกไว้อย่างนี้นะฮะ นี่ก็เป็นลีเดียนะฮะ
Kun je dan nog zeggen dat opa moe
อันนี้ก็เป็นต้นมะกรูดไทยมะกรูด ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ
Kun je dan nog zeggen dat opa moe is?
เฮ้
Kun je dan zeggen dat opa moe is?
เฮีย โอป้า heel heel blij
En, en moe.
<laughs> โอป้ามีความสุขมากแล้วก็เหนื่อย เหนื่อยนะครับ ครับ โอป้าก็กวาดบ้าน เก็บเก็บกวาดเลย ฮะ ดีไหม พูด หมู
Moe.
เหนื่อยหรือเปล่า เหนื่อยนะครับ <laughs> คนแก่เนาะ อะไรมากมาย นี่นะครับ ไม่ตกไม่เยอะหรอกครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ ปลูกไปใส่กระถางไว้แบบนี้เลยนะฮะ ต้นบังโกนตรงหน้าบ้านพอดี สำหรับเหมาะสำหรับคนที่มีอพาร์ตเมนต์หรือว่าเป็นแฟลตนะฮะ ที่มีอะไรอะ ที่มีราวแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่แล้วก็เสียบเข้าไปเลย มันก็จะเรียบร้อยนะฮะ นี่ฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ขึ้นเต็มนะครับ เนี่ยครับ ไม่ได้ใบหวยนะ ออกบ่อยมากเลย หนึ่งศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ <laughs> เนี่ยครับ เนี่ยครับ เรียบร้อย มองไปจะเห็นว่าใส่ไว้เต็มเลย เดี๋ยวประมาณสักสองสามอาทิตย์นี้ดอกจะออกเต็มเลยนะครับ โอเคครับทุกคน ถ้าเกิดชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เอาไปปลูก เอาลองเอาไปทำเป็นไอเดียใหม่ๆนะฮะ ลองเอาไปทำดูนะครับ คาราเดียมนะฮะ ดูใบมันสวยมากนะครับ เฉพาะใบมันก็สวยมากเลยนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ